Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก กัสซัน ศูนย์กลางกีฬากอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ รถยนต์ซีตรอง Nothing move you like a Citroen
สนับสนุนโดยพลังสุดท้าทายแห่งยนตรกรรมใหม่จาก เอ็ม ที เอ็ม Thailand
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ หนึ่ง ปี รับฟรี ชุดผลิตภัณฑ์ออโต้กริม โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการบันทึกจากรอยล้อเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวของการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเพื่อความเพลิดเพลินและก็แสวงหาความรู้นะครับเรามาพบกันเป็นประจำครับ เวลาเดียวกันนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งผมจะเตือนทุกครั้งนะครับว่าถ้าเดินทางโดยยานพาหนะส่วนตัวโดยเฉพาะยิ่งรถยนต์นะครับตรวจตาดูยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็ควัดน้ำมันเครื่องไฟส่องสว่างต่างๆนานาให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเส้นทางที่ท่านจะไปซะให้ละเอียดนะครับจะได้รู้ว่าจะต้องเดินทางตรงไหนอย่างไรมันมีอุปสรรคอะไรที่เราจะต้องเผชิญกับมันบ้าง แล้วก็หาความรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้นะครับถ้าพร้อมอย่างนี้แล้วเรามาออกเดินทางพร้อมกันครับคราวนี้เป็นการเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของขบวนคาราวานรถยนต์เป็นครั้งแรกของปีนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมมาร่วมเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของขบวนคาราวานครับเราจะร่วมเดินทางไปกับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับสำหรับเส้นทางแรกนี้นะครับเราจะมีจุดหมายปลายทางกันอยู่ที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทาง ตรีเพชร Isuzu Sales จำกัดนั้นจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำนะครับเรียกว่าเป็นเวลายาวนานแล้วพูดถึงคาราวานท่องเที่ยวทางรถยนต์นี่ต้องนึกถึง Isuzu เท่านั้นนะครับที่สำคัญครับยังเป็นเรื่องของการส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวของภาครัฐอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนจะออกเดินทางนะครับเราไปฟังบรรยายสรุปกันก่อนดีกว่าครับว่าสภาพเส้นทางวันนี้จะเป็นยังไงแล้วกฎกติกามารยาทในการเดินทางแบบขบวนคาราวานนั้นเป็นอย่างไรไปเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขบวนคาราวาน Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรนะครับเราออกสตาร์ทกันจากที่บริษัท ทรีเพชร Isuzu เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เราก็จะใช้เส้นทางนครปฐมราชบุรีครับแล้วก็มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ชะอำนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าที่มาทางนี้เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกครับเราจะแวะไปเที่ยวกันที่พระราชวังสนามจันทร์ครับว่ากันว่านะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่พระราชวังสนามจันทร์เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับแล้วก็มีเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไรไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับพระราชวังสนามจันทร์นะครับซึ่งที่นี่รัชกาลที่หกนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับเนื่องจากสองเหตุผลด้วยกันเหตุผลที่หนึ่งนะครับเมื่อครั้งเสด็จแปรพระราชฐานมานมัสการนะครับพระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับมีการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการสร้างพระราชวังสนามจันทร์ที่นี่ก็เพื่อเป็นฐานที่มั่นแล้วก็เป็นศูนย์รวมของคนในละแวกนี้นั่นเองครับ พระราชวังสนามจันทร์นั้นมีประวัติเก่าแก่มาแต่อดีตนะครับเพราะบริเวณที่สร้างนี้เป็นพระราชวังเก่าของกษัตริย์ในสมัยโบราณเรียกว่าเนินปราสาทเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ภายในนั้นมีเนื้อที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ไร่ สามงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา ประกอบไปด้วยพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆอันจะมีชื่อคล้องจองแล้วก็มีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันไปครับ พระที่นั่งพิมานปฐมเป็นพระที่นั่งองค์แรกสร้างเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้นแบบตะวันตกแต่ได้ดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพเมืองร้อนแบบไทยมีช่องระบายลมและระเบียงลูกกรงโดยรอบนั้นฉลุและก็สลักลวดลายอย่างประณีตงดงามภายในพระที่นั่งจะมีห้องต่างๆเช่นห้องบรรทมห้องสงฆ์และห้องเสวยเป็นต้นครับ พระที่นั่งอภิรมฤดีเป็นพระที่นั่งหลังย่อมอยู่ติดกับพระที่นั่งพิมานปฐมมีลักษณะเป็นตึกสองชั้นรูปตัว แอล มองผิวเผินแล้วอาจจะคิดว่าเป็นพระที่นั่งเดียวกันกับพระที่นั่งพิมานปฐมเพราะมีลักษณะการก่อสร้างที่เหมือนกันนั่นเองครับ พระที่นั่งวัชรีรมยาเป็นพระที่นั่งทรงไทยสองชั้น มีลักษณะตามแบบพระราชวังทุกประการ และมีทางเชื่อมไปยังพระที่นั่งพิมานปฐมไว้ด้วยนะครับ นับว่าเป็นการผสมผสานศิลปะแบบตะวันตกและตะวันออกได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับ ความพิเศษของพระที่นั่งนี้นะครับ อยู่ตรงที่หน้าบันด้านเหนือประตูครับ จะมีตาราชลัญจกรประจำรัชกาลที่หกอยู่ด้วยนั่นเองครับ พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศเป็นพระที่นั่งที่อยู่ถัดจากพระที่นั่งวัชรีรมยา โดยมีโถงใหญ่และหลังคาเชื่อมต่อติดกัน เป็นพระที่นั่งทรงไทยแบบศาลาโถงใหญ่ชั้นเดียว รัชกาลที่หกทรงโปรดใช้เป็นที่ออกงานสันนิบาต ปรึกษาข้อราชการ และใช้เป็นที่แสดงโขนละครต่างๆครับ พระที่นั่งชาลีมงคลอาจเป็นพระตำหนักสองชั้น มีลักษณะเป็นปราสาทขนาดย่อม ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ของฝรั่งเศส กับแบบ half timber ของอังกฤษ ด้านหน้าของพระตำหนักองค์นี้นะครับ มีอนุสาวรีย์รูปหล่อทองแดงย่าเหล ซึ่งเป็นสุนัขทรงโปรด เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความอาลัยรักของรัชเกล้ารัชกาลที่หกอีกด้วยครับ พระตำหนักมาลีราชรัตน์บัลลังก์เป็นพระตำหนักไม้สองชั้นแบบตะวันตก มีเสากลมครับ แล้วก็แกะสลักเป็นแบบนีโอคลาสสิก ทาสีแดง สร้างขึ้นคู่กับพระตำหนักชาลีมงคลอาจ เห็นได้จากการที่มีฉนวนสะพานเชื่อมจากชั้นบนของพระตำหนักทั้งสองข้ามคูน้ำนั่นเองครับ พระตำหนักทับขวัญเป็นเรือนไทยภาคกลางสร้างด้วยไม้สักทองนะครับ ใช้วิธีการเข้าไม้ตามแบบฉบับบ้านไทยโบราณ รัชเกล้ารัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นการรักษาศิลปะบ้านไทยแบบโบราณเอาไว้ครับ พระตำหนักทับแก้วเป็นอาคารตึกสองชั้น ซึ่งรัชเกล้ารัชกาลที่หก เคยใช้เป็นที่ประทับในฤดูหนาวในอดีตครับ ดูได้จากหลังคาที่มีปล่องไฟตามแบบตะวันตก ปัจจุบันใช้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ในพระราชกรณียกิจด้านกีฬาฟุตบอลของชาติไทยครับ สำหรับตอนนี้นะครับขบวนคาราวานของเราก็มาอยู่ที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามที่จังหวัดราชบุรีนะครับก่อนที่เราจะไปเดินชมความสวยงามของสถานที่แห่งนี้นะครับได้เวลาพอดีครับต้องพักรับประทานอาหารกลางวันก่อนครับเติมพลังก่อนครับกินอาหารอร่อยๆนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ก็มีร้านอาหารภายในอุทยานแห่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวทานอาหารเสร็จปุ๊บนะครับเราจะเข้าไปชมข้างในกันเพราะฉะนั้นตอนนี้พักทานข้าวกันก่อนครับ หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารนะครับเรียกว่าอิ่มท้องกันไปแล้วก็ได้เวลาที่จะอิ่มตานะครับมีความสุขกับการชมสิ่งสวยๆงามๆนะครับต้องบอกว่าที่อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามแห่งนี้นะครับบนพื้นที่กว่า สี่สิบสอง ไร่เนี่ยนะครับมีการเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับซึ่งต้องบอกว่าผู้ก่อตั้งนั้นเนี่ยนะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องของการหล่อพระพุทธรูปนะครับแล้วก็จึงมีความสนใจที่จะรวบรวมเอาเรื่องราวของศิลปะประติมากรรมต่างๆนั้นไว้ในสถานที่แห่งเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผ่านไปผ่านมาก็จะได้มีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันนะครับเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปชมดีกว่าข้างในเนี่ยเขาบอกนอกจากมีหุ่นขี้ผึ้งสวยๆนะครับมีความร่มรื่นของสถานที่แล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวครับ สำหรับจุดแรกนะครับเป็นเรื่องของอาคารเชิดชูเกียรตินะครับซึ่งภายในก็จะเป็นอาคารสองชั้นนะครับซึ่งมีการจัดแสดงรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศและในภูมิภาคนะครับโดยมีการจำลองเอาห้องทำงานนะครับหรือว่าสถานที่ที่ท่านต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีความคุ้นเคยใช้ในชีวิตประจำวันนะครับจัดแสดงเอาไว้ด้วยเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับว่าบุคคลแต่ละท่านนั้นจะมีใครกันบ้างและตรงไหนน่าสนใจบ้างครับ
อาคารเชิดชูเกียรติเป็นอาคารที่นำเสนอเรื่องราวคุณค่าความดีของบุคคลที่เป็นแบบอย่างพร้อมเกียรติประวัติโดยเสนอเป็นหุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาสของท่านเหล่านั้นครับได้แก่หม่อมหลวงปิ่นมารกุลนักการศึกษาคนสำคัญของไทยผู้ริเริ่มการจัดตั้งสถาบันการศึกษาระดับวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในส่วนภูมิภาค ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นักกฎหมายซึ่งได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดทั้งฝ่ายตุลาการฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วยอึ้งภากรณ์นักเศรษฐศาสตร์ผู้วางรากฐานนโยบายเศรษฐกิจของไทยรวมถึงการร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อาจารย์มนตรีตราโมทบรมครูผู้อนุรักษ์และสืบสานงานดนตรีไทย ครูโตขำเดชบรมครูแห่งชุมชนบ้านช่างหล่อ สืบนาคเสถียรนักอนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งยอมสละชีพเพื่อรักษาผืนป่าอันเป็นที่รักเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญชาวต่างชาติด้วยนะครับได้แก่แม่ชีเทเรซาแม่พระของชาวโลกผู้ให้การช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยและผู้ยากไร้โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติและศาสนา ประธานาธิบดีโฮจิมินห์วีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราชของเวียดนามเหมาเจ๋อตุงและเติ้งเสี่ยวผิงนักปฏิวัติผู้นำประเทศจีนเข้าสู่ยุคเปิดประเทศและก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจของโลกครับ Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก กัสซัน ศูนย์กลางกีฬากอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ รถยนต์ซีตรอง Nothing move you like a Citroen
สนับสนุนโดยพลังสุดท้าทายแห่งยนตรกรรมใหม่จาก เอ็ม ที เอ็ม Thailand
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์หนึ่งปี รับฟรี ชุดผลิตภัณฑ์ออโต้กริม โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าลานพระสามสมัยหรือบางคนอาจจะเรียกลานพระพุทธรูปสามสมัยครับซึ่งจะรวมศิลปะของพระพุทธรูปไว้สามยุคด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนหรือที่เรียกว่าล้านนานะครับแล้วก็สุโขทัยมาจนถึงอยุธยานะครับซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นเนี่ยจะสะท้อนเรื่องของประติมากรรมสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับสำหรับการสร้างพระพุทธรูปนั้นนะครับเป็นการหล่อจากทองเหลืองแล้วก็รมดำทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับโดยสร้างจากขนาดเหมือนของจริงนะครับขนาดหกศอกเก้านิ้วครับเพราะฉะนั้นใครที่มาในบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าได้เที่ยวทั้งสามยุคสามสมัยเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงแล้วสงสัยว่าเอ๊ะเป็นถ้ำที่ไหนนะครับจริงๆที่บอกว่าที่นี่เป็นถ้ำชาดกครับเป็นถ้ำที่ถูกสร้างขึ้นนะครับเป็นฝีมือช่างคนไทยล้วนๆเลยครับในนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนะครับซึ่งเป็นผู้ให้นะครับกับชูชกนี่แหละครับซึ่งเป็นผู้รับเพียงฝ่ายเดียวนะครับต้องบอกว่าในนี้มีเรื่องราวคติธรรมสอนเกี่ยวกับเรื่องของการโลภนะครับแล้วก็การรู้จักความพอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูข้างในกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าต้องสำรวมกันนิดนึงครับเพราะว่าเป็นการรวบรวมเอากุฏิพระภาคต่างๆลองดูครับว่าสถาปัตยกรรมการก่อสร้างต่างๆของแต่ละภาคนั้นเป็นอย่างไรนะครับที่สำคัญเลยคือข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมีเวลานะครับลองเดินขึ้นไปชมดูครับจะมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์ชื่อดังต่างๆจัดแสดงไว้ด้วยครับ
ตอนนี้นะครับบอมก็มายืนอยู่ในส่วนของกุฏิพระเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่นี่เรียกว่าหอสวดมนต์ครับโดยหอสวดมนต์เนี่ยนะครับเป็นเรือนไม้ไทยนะครับซึ่งสร้างตามศิลปะแบบมอญนะครับที่สำคัญเลยเขาบอกว่าลักษณะการก่อสร้างแบบนี้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดนะครับเรื่องความโปร่งโล่งสบายแล้วข้างบนครับมีไฮไลท์อยู่ว่าเขาจัดรวบรวมเอาหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์ชื่อดังภาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโตหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเนี่ยนะครับ เป็นเสมือนการมาชุมนุมรวมตัวกันอยู่ข้างบนเดี๋ยวตามบอมขึ้นไปดูดีกว่าครับว่าข้างบนเป็นยังไงครับ
ถัดจากกุฏิพระสงฆ์นะครับ ใกล้กันก็จะเป็นส่วนของบ้านไทยทั้งสี่ภาคในประเทศไทย เป็นการจำลองชีวิตความเป็นอยู่ ลักษณะบ้านไทยตามสถาปัตยกรรมต่างๆที่โดดเด่นชัดเจนทั้งสี่ภาค รวบรวมมาไว้ให้ชมกันที่นี่ครับ ภาคเหนือนั้นนิยมสร้างเป็นเรือนแฝด เรียกว่าเรือนสองหลังร่วมพื้น เป็นเรือนทึบ หลังคาและสัดส่วนของเรือนจะเตี้ยกว่าเรือนไทยภาคอื่นๆ มีหน้าต่างน้อยและแคบ ไว้ป้องกันลมหนาว ภาคกลางเป็นเรือนใต้ถุนสูงชั้นเดียวแบบเรียบง่าย มีการออกแบบให้ป้องกันความอบอ้าวของอากาศ หลังคาทรงสูงนั้น จะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี นิยมปลูกไปในทางทิศตะวันออกเพื่อรับแดดครับ ภาคอีสานลักษณะเรือนจะเป็นเสายกพื้นค่อนข้างสูง ทำให้มีพื้นที่ใต้ถุนใช้เป็นที่ประกอบหัตถกรรมครัวเรือน หลังคามุงด้วยหญ้าหรือสังกะสี บริเวณรอบๆไม่นิยมทำรั้ว เพราะเป็นสังคมการอาศัยอยู่แบบเครือญาติ ภาคใต้เป็นเรือนไม้ยกสูงและเป็นเรือนแฝด สามารถต่อขยายไปได้ หลังคาก็จะมีทรงสูงและมีความลาดเอียง เพื่อให้รองรับกับน้ำฝนจะได้ไหลผ่านได้อย่างสะดวกนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับในระหว่างทางที่จะเดินไปยังส่วนต่อไปเนี่ยนะครับต้องบอกว่าได้ยินเสียงแบบนี้แน่นอนต้องมีน้ำตกอยู่ครับและภายในสถานที่แห่งนี้นะครับน้ำตกนี่แหละครับถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ครับเหตุผลอย่างหนึ่งก็เนื่องจากว่านะครับคอนเซปต์ในการสร้างของที่นี่ต้องการให้ร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความร่มรื่นความเย็นสดชื่นสบายนะครับหรือเดินมาเนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยนั่งพักผ่อนนะครับเห็นน้ำตกแบบนี้ก็สดชื่นได้เช่นเดียวกันครับ จุดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นจุดสุดท้ายนะครับในอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามครับโดยจุดนี้ก็คือลานพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวรครับหรือว่าจะเรียกกันง่ายๆบางคนบอกว่าแหมคล้ายๆกับว่ากวนศรีอิมผ่องศักดิ์นะครับหรือว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะปางนี้ไม่เคยเห็นปางนี้ต้องเรียกว่าเป็นปางมหาราชลีลาครับแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับจริงๆเนี่ยพระโพธิสัตว์เดิมมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียครับแล้วก็ทุกปางนั้นนะครับเป็นบุรุษเพศครับหลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดต่อกันมาครับส่วนประติมากรรมอันนี้นะครับต้องบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากราชวงศ์ซ่งในประเทศจีนครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่มากับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรแล้วขาดไม่ได้ก็คือการร่วมกันบริจาคสิ่งของนะครับแล้วก็ของใช้ทุนการศึกษาเรียกว่าของที่จำเป็นต่างๆให้กับน้องๆนะครับวันนี้เรามากันที่สถานสงเคราะห์กลุ่มสแกจังหวัดเพชรบุรีครับเรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบครับถ้ามากับ Isuzu Super Common Rail คาราวานสัญจรแล้วก็เที่ยวสนุกนะครับแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยลองดูบรรยากาศครับอบอุ่นดีทีเดียวครับ
ล่วงหน้านะครับเล็งเห็นว่าที่สถานสงเคราะห์กลุ่มสแก